สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้ยายติ๋วกลับมาเฮ็ดพริกทอดอีกเด้อจ้าเที่ยวสองจ้า บัดนี้ตอนเที่ยวนั่นเมืองตอนทอดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มาดูตอนปรุงเครื่องจ้ะอันนี้คือพริกต้มแล้วนะคะ วันนี้ยายติ๋วต้ม4รอบเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ น่าจะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ สีก็จะจังซี่จ้ะ เสียงแก๊สนี่คือเตรียมจะทอดแล้วนะคะแต่ตอนนี้จะปรุงเครื่องก่อนค่ะมีอะไรใส่มั่ง
เกลือ
เกลือ1ช้อนชาค่ะ ขยำนะคะ ใส่ถุงเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ใส่ถุงมันก็จะเป็น แนวใหม่จ้า ขยำขยำแล้วก็มีอะไรอีกคะ มาปรุงรสเลยจ้า แล้วก็รสดี ประมาณ ช้อนโต๊ะหน่อยๆจ้าใส่เลย นี่อ้าว ขยำนะคะ อันนี้วิธีปรุงเด้อค่ะเด้อ ต้มแล้วเด้อค่ะเด้อต้มที่เฮาต้มแล้วก็มาล้างน้ำต้มออกนะคะแล้วก็ปั้นจ้ะปั้นพริกเลยจ้ะ ปั้นพริกหลังจากเฮาเอาเม็ดเอาหยังออกแล้วเด้อค่ะเด้อ
บีบเอาน้ำเผ็ดมันออก
บีบเอาน้ำเผ็ดออกให้สะเด็ดสะเด็ดเลยค่ะ แล้วก็มาขยำขยำอย่างนี้นะคะปรุงเครื่องไปเลยค่ะ แล้วก็จะ งาก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะจ้านี่ก็จะใส่งาไปเลยนะคะ จ้า จ้า นี่คือปรุงพริกทอดเด้อค่ะเด้อจ้า นี่คือวิธีปรุงนะคะ จ้า แล้วก็ใส่แป้งโกกิลงไปเลยค่ะ
กะว่าคลุกให้มันทั่ว
จ้ากะว่ากะเอานะคะ กะพอประมาณไม่ต้องเยอะนะคะ นี่จ้าขยุมขยุมเลยขยุมขยุมเลยค่ะภาษาอีสานเลยเด้อค่ะเด้อจ้า แล้วก็ขยุมให้มันเข้ากันคักๆค่ะ เข้าไปจนเม็ดพริกงามพุ่นละค่ะ น้ำมันร้อนก็เอาลงทอดได้เลยค่ะ นี่คือมือลูกสาวเด้อค่ะเด้อแม่เป็นคนนั่งพากก็จับกล้องค่ะ จ้า จ้าละยายติ๋วก็จะไปจบตรงโล่งกระทะเด้อค่ะเด้อ จ้า เดี๋ยวเรามาไปเมืองโล่งกระทะกันเนาะค่ะเนาะ นี่คือปรุงเสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ ไป จะไปลงหม้อเลยนะคะ น้ำมันร้อนหรือยังอ่ะลองนิดนึงก่อนลูก โอเคได้เลยค่ะ หน่อยๆก่อนนะคะโอเคนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันเราก็ใช้ไม่เยอะนะคะ นี่คือ1ขวดนะคะเราก็ใส่แค่ ไอ้ขวดใหญ่ก็ใส่ยังไม่ถึงครึ่งนึงก็ได้จ้ะ แสดงว่าครึ่งนึงเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ก็ตีออกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นพริกทอดแม่ติ๋วทำครั้งที่2นะคะทำตั้งแต่ปรุงมาให้ดูเลยนะคะ แต่เฮามักรสใดเฮาปรุงเอาเลยค่ะอยากใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้จ้ะ อันบ้านนี่ก็บ่ค่อยกินน้ำตาลให้มักออกรสนัวเด้อค่ะเด้อบ้านนี้ก็เลยบ่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ นะคะ จ้ะถ้าไผมักหวานออกหวานนิดนึงก็ผสมน้ำตาลลงไปจ้ะ นี่จ้ะยายติ๋วก็จะขอจบ ตรงคลิป หม้อทอดนี่เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ยายติ๋วก็มาให้เมืองจ้าก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะจ้า บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนนะคะ